การครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์เกิดเป็นเจ้าชายเตมี เมื่อยังเป็นทารก พระองค์เห็นพระราชาบิดาสั่งลงโทษผู้คนอย่างโหดร้าย จึงเกิดความเบื่อหน่ายในอำนาจและบาปกรรม เจ้าชายน้อยคิดว่า หากเราครองราชย์อาจต้องสร้างกรรมเหมือนบิดา ทางที่ดีกว่าคือไม่พูด ไม่ทำ ไม่ข้องแวะกับบาปเลย ตั้งแต่นั้นมา พระองค์แสร้งทำเป็นใบ้และพิการอยู่ถึง 16 ปี ไม่เอื้อนเอ่ยถ้อยคำ จนผู้คนเห็นว่าเจ้าชายโง่เง่า จึงสั่งให้เอาไปฝัง แต่เมื่อถึงป่า เจ้าชายเตมีก็ลุกขึ้น กล่าวธรรมแก่สารถีผู้มาพาไปว่า ความอดทนต่อคำดูหมิ่น ย่อมมีค่ามากกว่าราชสมบัติทั้งแผ่นดิน สารถีถึงกับหลั่งน้ำตา แล้วออกบวชตามเจ้าชาย เล่มนี้สอนว่า ผู้มีปัญญาอดทนไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะรู้ว่าความโกรธไม่เคยชนะอะไรเลย